งานที่ทำมันไม่ใช่งานที่ชอบไม่ใช่งานที่ใช่ก็ไม่มีอะไรยากค่ะถ้าเราจะตัดสินใจออก
งานนี้เสน่ห์มันคือทำมากได้มาก
ใช่ค่ะ
ทำน้อยได้น้อย ไม่ทำก็ไม่ได้เลย
ถ้าเราจำกัดตัวเองว่าฉันทำไม่ได้เราไม่มีวันทำได้เลยนะคะ
แรกพี่ต้าเลยทำไมทำงานประจำที่มั่นคงส้มส้มงานเดิมรายได้เท่าไหร่
ประมาณห้าหมื่นต่อเดือนค่ะพี่ตา
เดือนละห้าหมื่นซึ่งโดยคนทั่วไปเนี่ยห้าหมื่นเนี่ยก็ตัดสินใจยากแล้วทำไมส้มกล้าที่จะมาทำงานที่ไม่ใช่งานประจำเข้ามาเป็น FA Prime
ตอนแรกเนี่ย ยังไม่กล้าตัดสินใจค่ะแต่ว่าก่อนตัดสินใจจริงๆเนี่ยคือถามตัวเองก่อนว่า งานที่เราทำเนี่ยใช่งานที่เราชอบหรือเปล่า
อืม
มีโอกาสเติบโตไหม มองตัวเองในอนาคตยังไงเหมือนงานที่เราทำมันไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตเราเนาะแล้วก็มันไม่ได้มีโอกาสเติบโตก็เลยถามตัวเองว่าแล้วเรายังทำมันอยู่ทำไมเรารออะไรอยู่ถ้าเรามาว่าอ่ะเดี๋ยวเราทำไปก่อนสักประมาณสิบปียี่สิบปีข้างหน้าแล้วเราค่อยย้ายก็เลยถามตัวเองว่าทำไมต้องรอสิบปีแล้วอีกสิบปีเราอายุสามสิบสี่สิบสมมติตอนนี้เราสามสิบใช่ไหมสี่สิบปุ๊บอีกสิบปีข้างหน้าเราจะไปเริ่มต้นอ่ะมันเหมือนมันช้ากว่าคนอื่น
อืม ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะถ้าเกิดว่างานที่ทำมันไม่ใช่งานที่ชอบไม่ใช่งานที่ใช่ก็ไม่มีอะไรยากค่ะถ้าเราจะตัดสินใจออก
แล้วกลัวไหมอ่ะเพราะงานเดิมแน่นอนว่ามันคืองานประจำมันมีได้ทุกเดือนก็จะมีคำถามว่าแล้วถ้าขายไม่ได้ล่ะแล้วจะไปต่อยังไงส้มกลัวเรื่องนี้ไหม
ถามว่ากลัวไหมกลัวค่ะแต่ว่าอันดับแรกก็ต้องมั่นใจก่อนพยายามเชื่อตัวเองก่อนว่าให้ลองดูสักตั้งถ้าสมมติว่าเราคือสมมติว่าการเริ่มต้นทำงานทุกอย่างค่ะวันแรกที่ไปทำงานเรากลัวหมดต่อให้งานที่ส้มเคยทำมาเนี่ยวันแรกที่ส้มเข้าไปส้มยังรู้สึกว่าส้มกลัวนะเพราะเราไม่เคยทำแต่พอวันนึงเราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราทำได้เราจะไม่กลัวละ
อืม อืมอืมอืม
แต่วันนี้คือถามว่าทำไมถึงออกมาจากงานประจำไม่มีรายไม่มีแบบเงินเดือนแต่เราเลือกที่จะมาทำงานแบบนี้รู้สึกว่าอาชีพนี้มันแฟร์พี่ตา
อืม
มันแฟร์ตรงที่ว่าถ้าเราทำเราก็ได้ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้ดังนั้นเราก็แค่ทำทำให้มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอวันนึงวันนี้เราอาจจะไม่เห็นผลหรอกแต่พอในอนาคตถ้าเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราจะรู้สึกว่าพอมันได้สิ่งที่เราต้องการมาเนี่ยเรารู้สึกว่าขอบคุณตัวเองจังเลยที่วันนั้นกล้าเดินออกมาจากตรงนั้นแล้วมาทำตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ
งานนี้เสน่ห์มันคือทำมากได้มาก
ใช่ค่ะ
ทำน้อยได้น้อย ไม่ทำก็ไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ <laughs>
แล้วอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเรานะจะอยู่ในกรอบอยู่ในแต่ออฟฟิศต้องออกมาสู่โลกภายนอกแล้วนะต้องได้ปรับตัวอะไรบ้างสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศแล้วอยากออกมา ท่องเที่ยวโลกข้างนอกออกมาทำงานที่ไม่ใช่งานประจำ
ส้มว่าการทำงานประจำเนี่ยมันเหมือนการทำงานรูทีน
อืม
ส้มว่าตอนแรกเราอาจจะตื่นเต้นที่เราได้ทำแต่พอเราทำมันไปนานๆความตื่นเต้นมันจะหมด เพราะเราทำมันเป็นเรื่องปกติทำจนชินอะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้มี passion กับงานละ แต่พอมาทำงานแบบนี้ค่ะมันเหมือนมันตื่นเต้นทุกวัน มันเปลี่ยนแบบเจอลูกค้าคนนี้เจอลูกค้าคนนั้นมันเหมือนเราฝึกพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆต้องถามตัวเองก่อนว่าเรารู้สึกว่าเราชอบทำงานแบบเอื่อยเฉอยทำไปทำไปอย่างนั้นแหละทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย มันเหมาะกับอาชีพนี้ไหมสำหรับส้มว่าไม่เหมาะ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราอยากลองแบบ challenge ตัวเองในทุกๆวัน challenge ตัวเองในเวลาที่เราอยากทำอะไรแบบใหม่ๆอ่ะงานเนี้ยส้มว่าเหมาะ เพราะว่ามันเหมือนเราเราไม่ได้หยุดอยู่กับที่อะค่ะ เราพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆประมาณ
อืม เหมือนว่าทำงานไปด้วยได้เปลี่ยนห้องทำงานทุกวัน
ใช่ค่ะ
มันกลายเป็นความสนุกกลายเป็นความท้าทายสำหรับส้ม
ใช่ค่ะ
แล้วจากวันนั้นห้าหมื่นเงินเดือนเนาะปีก่อนรายได้เท่าไหร่
ต่อปีนะคะ <laughs> ปีก่อนรายได้ต่อปีน่าจะเกือบห้าล้าน
ต่อปี <laughs> เกือบห้าล้าน
ใช่ค่ะ เคยมานั่งคูณว่าแบบว่าเฉลี่ยต่อเดือนเราได้เท่าไหร่ประมาณสามแสนหกสามแสนเจ็ด
อ๋อ
เลยมานั่งคิดว่าโอ้ขอบคุณตัวเองจังเลยที่เราเดินออกมาตรงนี้
ที่ตัดสินใจวันนั้น
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่เดินออกมาวันนั้น เราจะรู้สึกว่าเงินวันณวันนั้นที่เราออกมานะคะ เราคิดเลยว่าเงินเดือนที่เราทำณวันนั้นเยอะที่สุดแล้ว เยอะมากเลย แต่เราไม่เคยรู้เลยค่ะว่ามันสามารถไปได้ไกลกว่านี้อีก ไปได้เยอะกว่านี้อีกอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยพอได้ทำก็รู้สึกว่าโอ้โหแสดงว่าในอนาคตเราก็มีโอกาสที่จะได้มากกว่านี้อีก
อืม
ถ้าเราตั้งใจแล้วก็ทำมันเยอะกว่าที่เราทำวันนี้
แล้วถ้าคนไม่มีความรู้เกี่ยวกับการเงินเลยมาเข้า FA Prime ได้ไหม
ส้มก็เป็นคนไม่มีความรู้เกี่ยวกับการเงินเลยนะคะ
อ่ามีคำถามนี้เยอะเลย
ส้มจบมนุษยศาสตร์สาขาสังคมวิทยามนุษยวิทยาค่ะ ไม่เคยเรียนเกี่ยวกับการเงินเลย
อืม
เคยเรียนเศรษฐศาสตร์พื้นฐานตัวเดียว ที่เหลือก็คือเรียนเกี่ยวกับวิจัย แล้วก็พวกเหมือนพัฒนาสังคมเหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ตา แต่พอเข้า เอฟ เอ เนี่ยส้มมองว่ามัน เหมือนห้องเรียนอะเหมือนเราไปไม่ว่าเราทำงานหรือเราเรียนนะคะ เริ่มต้นคือเรื่องใหม่หมด ส้มเนี่ยจบสังคมวิทยา แต่ส้มไปทำงานการเงินอะไรเงี้ย ส้มก็ต้องไปเริ่มเรียนเกี่ยวกับการเงินใหม่ทั้งๆที่ตัวเองไม่เคยไม่เคยทำงานด้านนี้ค่ะ มันก็เป็นงานเกี่ยวกับงานขายงานพบผู้คนเนาะแล้วก็พัฒนาทักษะด้านการเงิน
อืม
วางแผนการเงิน เราก็ไม่มีความรู้แต่ เอฟ เอ เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นโครงการที่ตอบโจทย์หลายอย่าง แล้วก็มันเป็นงานที่ส้มรู้สึกว่ามันเป็นงาน challenge ตัวเองเหมือนกัน เพราะตัวเราเองก็ไม่ได้มีความรู้ด้านนี้ แล้วก็บวกกับเขาจะมีมาตรฐานว่าเราต้องเรียนอันนี้เราต้องจบโครงการแบบไหนแบบไหนอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบอย่างที่ส้มบอกมันคือการพัฒนาตัวเองไปในทุกๆวัน
ชอบอะไรในใน FA Prime มันมีหลายคอร์สพัฒนาบุคลิกภาพคอร์สการเงินคอร์สภาษีหนูชอบอะไรในโปรแกรม FA Prime
เอฟ เอ Prime นะคะส้มมองว่ามันเป็นพวกวางแผนการเงิน มันเป็นโครงการที่แบบ ถ้าเราต้องไปเรียนข้างนอกค่ะ มันเหมือนเราต้องเสียเงิน อาจจะเป็นคอร์สหลักหมื่นหลักแสนเนาะ แต่ เอฟ เอ Prime สามารถให้ตรงนี้โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินเลย
อืม
แต่สิ่งที่ส้มรู้สึกว่าสามารถนำไปใช้ได้จริงในในในการสำหรับเราที่ไม่เคยมีเหมือนไม่เคยมีประสบการณ์ด้านงานขาย พวก sales idea ต่างๆที่เขาพูดมาค่ะ มันสามารถมา adapt ใช้ได้จริงๆนะพี่ตา เพราะว่า เราอาจจะคิดว่าเราทำงานแบบเป็นงานเคาน์เตอร์ค่ะ ไม่เคยต้องแบบไปนั่งขายลูกค้าอย่างนี้ เราจะขายได้ไหม แต่พอไปอยู่ใน เอฟ เอ Prime เนี่ย มีคนมาแชร์ประสบการณ์แชร์ไอเดียการขาย sales idea อะไรอย่างเงี้ย บวกกับโปรแกรมการวางแผนการเงินต่างๆ มันทำให้เรารู้เลยว่าเราจะเอาตรงไหนไปคุยกับลูกค้า คือเราเราต้องพอเราเรียนเนี่ย สิ่งแรกที่เราทำคือเราจะหันกลับมามองตัวเองก่อน ว่าฉันวางแผนการเงินหรือยัง แต่ถ้าเกิดว่า เออเราเราเราหันไปว่าโอ้โหเรายังไม่ได้วางแผนเลยแสดงว่าเฮ้ยก็ยังมีคนอีกเยอะนะที่เขายังไม่ได้วางแผนตรงนี้ก็แสดงว่ามันคือแบบเออเขาเรียกว่าอะไรมีช่องทางเนาะให้เราสามารถไปคุยเรื่องนี้กับลูกค้าได้
อืมดีเนาะอันดับแรกคือเราได้วางแผนของตัวเราเองอันดับที่สองคือส่งต่อการวางแผนการเงินนี้
ใช่ค่ะ
ให้คนอื่น ได้ช่วยคนอื่นด้วยได้วางแผนการเงิน
ใช่ค่ะหลายหลายอย่างได้หลายด้านอะ
โอเค หลายด้านเลยแล้ววันนั้นถึงวันนี้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเราจากพนักงานประจำสู่เจ้าของธุรกิจก็ว่าได้เนาะในโปรแกรม FA Prime มันเปลี่ยนอะไรไปบ้างจากวันนั้นถึงวันนี้ปีกว่าเนี่ย
เปลี่ยน mindset เรา
อืม
เราแบบจากเมื่อก่อนเนี่ยเราจะชอบคิดว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เรามีเนี่ยเท่านี้คือดีที่สุดคือดีแล้วแต่พอมาอยู่ที่เนี่ยเรามองว่าโอ้โหจริงๆมันไปได้ไกลกว่านี้เป้าหมายเรามันใหญ่ขึ้นค่ะจากเมื่อก่อนเราคิดว่าเรามีเงินเดือนแค่เดือนละเท่านี้เราพอใจแล้วแต่พอมาอยู่ในอาชีพนี้เรามองว่าเฮ้ยจริงๆเราทำได้มากกว่านี้นี่มันไปได้ไกลกว่านี้นี่ความสามารถเรามันไม่ได้ปิดกั้นนะคะพี่ตามันไม่ได้มีปิดกั้นว่าคุณทำแค่นี้คุณทำได้เท่านี้
อืม
เราเริ่มเปลี่ยน mindset ว่าเรามีโอกาสที่จะเติบโตในหลายๆด้านพัฒนาตัวเองได้หลายๆด้านแล้วก็ สามารถแบบ มันมันเหมือนเป็นคุณค่าของงานเนาะพอเข้ามา
อืม
หนึ่งตัวเราก็ได้ดูแลตัวเองสองคือดูแลครอบครัวสามเนี่ยมันคือการส่งต่อโอกาสเหมือนบอกพี่เต้าไม่เคยเข้าใจเลยว่าว่าทำไมเราต้องชวนคนนู้นคนนี้เข้ามารู้จักอาชีพนี้ พอเราวันหนึ่งเราได้ชวนคนเข้ามาค่ะเรารู้สึกว่าโอ้โหมันเหมือนการส่งต่อโอกาสเหมือนกับวันนั้นที่เราได้รับโอกาสตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วแล้ววันนี้เราก็เลยอยากจะส่งต่อโอกาสตรงเนี้ยให้กับคนอื่นบ้างมันเหมือนแบบมันเป็นงานผู้ให้อ่ะพี่ต้าคนอื่นจะชอบมองว่างานนี้มันเหมือนเป็นแบบเราไปขอไปรับอะไรเงี้ยแต่พอเรามาทำงานรู้สึกว่างานนี้มันเป็นงานของการเป็นผู้ให้จริงๆนะอืมประมาณนี้ค่ะพี่ต้า
อืมอืมอืม อืม เนาะได้เปิดมุมมองนะได้เปิดมุมมองและพี่กรณ์ได้สามเท่าของ
ใช่ค่ะ
MDRT เคล็ดลับในการที่ได้ COT ได้สามเท่า MDRT ส้มมีเคล็ดลับอะไร
ส้มว่ามันเหมือนที่ส้มบอกระวังเป้าหมายใหญ่ขึ้น คือเวลาที่เราทำอะไรไปเนี่ยเราจะไม่อยากหยุดอยู่กับที่ ถ้าเราเคยทำมันได้แล้วแสดงว่าปีหน้าหรือว่าในปีถัดๆไปเราต้องทำมันให้ได้มากกว่าเดิม เพราะถ้าเราทำได้น้อยกว่าเดิมแสดงว่าเราอ่ะไม่ได้ขยันเท่าเดิมเพราะว่าเราเคยทำได้ค่ะถูกไหมส้มก็เลยเริ่มต้นสิ่งสิ่งแรกที่ส้มทำเลยคือส้มวางเป้าหมายส้มให้มันใหญ่ไปก่อน
อืม
ใหญ่ใหญ่เท่าไหนก็ได้ที่ที่เรารู้สึกว่ามันมันเกินฝันเราไปเยอะเลย
อืม
แต่พอวันหนึ่งถ้าเราทำมันไปไปเรื่อยๆอะค่ะมันเหมือนคำที่เขาพูดเนาะแบบถึงแม้ไปไม่ถึงดวงจันทร์ก็อยู่ท่ามกลางดวงดาวจริงๆคือบางทีเป้าหมายเราจะสูงมากจนคนแบบฟังมารู้สึกมันจะเป็นไปได้หรอแต่พอวันหนึ่งเชื่อไหมวันในวันที่เราแบบไปต่อให้มันไปได้แค่ครึ่งทาง ส้มเชื่อว่าคนที่เคยพูดคำนั้นนะเขาก็ยังรู้สึกว่าโหเราก็ทำได้นี่ไม่คิดเลยว่าเราจะทำได้ตัวส้มเองก็ยังคิดเลยว่าไม่คิดเลยว่าตัวเองจะทำได้แต่สุดท้ายก็ ทำได้จริงๆก็คือแบบเหมือนเวลาที่มีปัญหาค่ะจะไม่มีทางที่จะลดเป้าหมาย มีแต่จะเพิ่มวิธีการยังไงก็ได้เพื่อให้ไปถึงเพราะเป้าหมายเราต้องอยู่ที่เดิมตลอด
ดีมาก แล้วถ้ามีวันที่หมดกำลังใจวันที่ท้อแท้ส้มมีบ้างไหม
มีค่ะ มีช่วงหนึ่งที่ fail แล้วก็นอยแบบงานการไม่ทำแต่ว่ามันก็เหมือนต้องปลุกตัวเองขึ้นมาค่ะพี่ตา
อืม
เพราะว่า เออคืออย่างที่ส้มบอกนะ ส้มจะไม่มีทางลดเป้าหมายตัวเอง ส้มจะเป้าหมายส้มจะยังอยู่ที่เดิม แต่พอวันหนึ่งที่เรา fail เราหยุดพักได้นะคะ แต่เราก็ต้องรู้แล้วว่าเราต้องเร่งเวลาที่เราลุกขึ้นมาเนี่ย เราต้อง speed มากกว่าเดิม เพราะเราใช้เวลาในการพักละ ถ้าเราพักนานแค่ไหนก็แสดงว่าเวลาเราเนี่ยแบบโดนบีบเข้ามา เราก็ต้องทำให้มากขึ้นกว่านั้นใช่ไหมคะ ช่วงที่ส้ม fail ส้มก็ fail ค่ะ ไม่อยากทำอะไร แต่ต้องถามกลับไปถามตัวเองว่า โห ถ้าอยู่แบบนี้มัน มันแสดงว่ามันไม่ได้แล้วสำหรับตัวเรา เราเป้าหมายเรายังไม่ถึงเลยอะไรเงี้ย ก็ปลุกตัวเอง แล้วก็พยายามเอาตัวเองไปอยู่กับกิจกรรม หรือว่าเอาตัวเองไปพบกับคนที่เขาสามารถปลุกไฟในตัวเราให้ได้ เวลาเราไปอยู่กับเขาแล้วเรารู้สึกว่า โอ้โห เขาแบบขนาดเขาขนาดนั้นเขายังขยัน เขายังแบบพยายามอะไรเงี้ย แต่ตัวเราอะ <laughs> เรามีสิทธิ์ไม่พยายามเหรอ เรามีสิทธิ์ที่จะขี้เกียจได้เหรออะไรเงี้ย มันเลยทำให้เราแบบโอเค งั้นกลับมาโฟกัสใหม่อะไรเงี้ยค่ะพี่ตา
อืมอะไรที่คิดว่าเป็น Key Success ที่ทำให้ประสบความสำเร็จของส้มคืออะไร
สำหรับส้มมันก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะผ่านคำนี้ไปได้ไงนะ แต่ส้มมองว่าเหมือนพี่ต้าพูดตลอด mindset สิ่งแรกที่เราทำเราต้องเปลี่ยน mindset ตัวเองก่อน ถ้าเราจำกัดตัวเองว่าฉันทำไม่ได้ เราไม่มีวันทำได้เลยนะคะ แต่ถ้าเรามองว่าฉันทำได้ เขายังทำได้เลย ทำไมฉันจะทำไม่ได้ ถึงแม้วันนี้เราทำไม่ได้ แต่ส้มก็เชื่อว่าเราก็จะไม่หยุดความพยายามทำมันต่อไปเรื่อยๆ ปีปีปีที่ผ่านมาถ้าส้มไม่ติด ซี โอ ที อย่างเงี้ยค่ะ ส้มก็ยังมองว่า โอ้ แต่ส้มก็มาไกลกว่าคำว่า เอ็ม ดี อาร์ ที ถูกไหมคะ เราก็รู้สึกว่า โอ้โห ถึงแม้ไม่ติด เราขาดอีกนิดเดียว แสดงว่าเราก็ทำได้นี่ แค่เราเพิ่มพยายามความพยายามอีกนิดนึง มันก็อาจจะถึงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยหนูว่ามันเป็น key success สำหรับในชีวิต สิ่งแรกที่เราต้องทำคือปรับ mindset แล้วก็วางเป้าหมายตัวเองก่อน ถ้าวันนี้เราทำงานโดยไม่มีเป้าหมาย ไม่ได้มี mindset อะไรดีๆกับงานที่ทำค่ะ มันก็ทำสเปะสปะทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืมอืม
ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าทำไปเพื่อใครทำไปทำไม แล้วก็ไม่ได้กำหนดระยะเวลาว่ามันจะถึงตอนไหน แต่ส้มเป็นคนแบบนี้ ส้มเป็นคนกำหนดระยะเวลาตัวเองว่าอยากประสบความสำเร็จยังไง แล้วก็จะพยายามหาทางไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้ ไม่ว่าด้วยจะแบบวันนี้เราขี้เกียจ แต่ก็ต้องอ่ะถ้าสมมติขี้เกียจเราจะต้องทำยังไงล่ะ เพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ตา
อ่าถ้าคนที่กำลังลังเลอยู่ตอนนี้แล้วอยากมาเป็น FA Prime ส้มจะบอกเขายังไง
จริงๆส้มมองว่าการเข้า เอ พามไม่มีอะไรที่ไม่ดีเลยนะ หนึ่งคืออย่างที่บอกเนาะ พวกคอร์สพวกนี้เราไม่สามารถไปเรียนที่อื่นโดยที่ไม่เสียเงินได้อะมันเป็นคอร์สที่แบบวางแผนการเงิน
อืม
ในวันนี้ต่อให้เราไม่สามารถไปขายลูกค้าคนไหนได้ แต่สิ่งที่เราได้จากคอร์สก็คือความรู้ทางด้านการเงิน ซึ่งเราเอามาใช้กับตัวเองหรือว่าคนในครอบครัวได้เนาะ สอง เปิดโลกค่ะ เราไปเรียนเนี่ยเราจะไม่ได้เจอแค่คนที่ทำงานในอาชีพเดียวกัน มันมีหลากหลายคนที่มาจากต่างอาชีพ แล้วเราได้ไปพูดคุยกับเขาทำให้เรารู้ว่าโหจริงๆมัน
อืม
มันมีอีกหลายคนมากเลยที่มันเหมือนการเรียน เอ็ม บี เอ นะส้มมองว่ามันเหมือนกับจากคนหลากหลายอาชีพแล้วมารวมตัวกันเพื่อที่จะแบบศึกษาเรื่องใดเรื่องนึงแล้วก็เอามันไปปรับใช้ถึงแม้ไม่ได้ใช้กับลูกค้าก็ใช้กับตัวเองได้
อืมอืมอืม
เหมือนเป็นการพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ การเข้า เอฟ เอ เนี่ยมันทำให้เรา เหมือนมันมีระยะเวลามีข้อมาบีบให้เราแบบพยายามทำแต่ละอย่างไปโดยที่ไม่ได้สเปะสปะมันจะมีข้อกำหนดมีระยะเวลามีขั้นตอนโดยเหมือนเราเหมือนออกกำลังกายค่ะพี่ต้าถ้าเราไม่มีโค้ชอะเราไม่มีเทรนเนอร์อะเราก็ทำไปมั่วซั่วไม่รู้ทำผิดทำถูกแต่พอวันนี้ถ้าเรามาเข้า
อืมอืม
เอฟ เอ แล้วเหมือนเรามีเทรนเนอร์ เขาบอกเลยว่าวันนี้เราต้องการอะไรเราควรจะทำแบบไหนใช้ท่าไหนระยะเวลาเท่าไหร่ที่เราต้องการกินข้าวยังไงอะไรเงี้ยมันมันมันเหมือนมีควบมีคนมาควบคุมมันอาจจะอึดอัดในตอนแรกนะคะแต่ผลลัพธ์มันอะพอเราได้มาเราจะรู้สึกว่าโอ้โหดีจังเลยที่วันนั้นเราได้เทรนเนอร์แบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
พูดถึงระบบแล้วตะกี้ระบบใน Believe เอง
ค่ะ
ช่วยส้มยังไงบ้างที่ทำให้ประสบความสำเร็จ
ซึ่งว่า Believe เนี่ยเป็นสำนักงานไม่กี่สำนักงานเนาะที่ที่ค่อนข้างมีระบบหลังบ้านที่ค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นเลขาภูหรือว่าการ support ของผู้บริหารเราจะมีระบบ training นั่นนู่นนี่เพราะว่าเออส้มก็คุยกับหลายๆคนเนาะมันก็ไม่ใช่ทุกที่ที่เขาจะมีการอบรม training แล้วก็ได้เชิญวิทยากรต่างๆมาพูดให้เราฟัง อย่างที่บอกค่ะความรู้ทุกวันนี้เหมือนเราอยากเรียนพวกคอร์สวางแผนการเงินอะไรเงี้ยมันก็ต้องเสียเงินเรียนแต่สิ่งที่เราเข้ามาใน Believe เนี่ยเราสามารถได้เลยโดยที่แบบเราแค่เข้ามาเป็นตัวแทนใน Believe นะคะ สิ่งที่เราได้คือความรู้จากผู้บริหารจากอะไรเงี้ยเลขาที่คอย support แล้วยังก็ได้ความรู้จากวิทยากรต่างๆที่เขาแบบมีความรู้เก่งๆในด้านนั้นมาคอย support เราเนาะ แล้วก็เวลาที่เราอยู่ในสำนักงานหรือว่าเราอยู่ในทีมเดียวกันมันไม่มันเป็นเหมือนคน gen เดียวกันค่ะพี่ต้ามันไม่ได้มีความต่างช่วงแบบอายุหรืออะไรเงี้ยเราสามารถพูดคุยกันได้เป็นเป็นเรื่องปกติอะเป็นเป็นเป็นเหมือนแบบเราไม่มีความรู้สึกเป็นหัวหน้าลูกน้องอะเรามีความรู้สึกว่าเออนี่คือเป็นเพื่อนร่วมงานที่ทำงานด้วยกันแล้วก็ไม่มีการแบบ กลัวใครได้ดีกว่ากันเพราะอาชีพนี้มันมันไม่ได้ต้องแย่งในตำแหน่งเดียวกันถูกไหมคะพี่ต้าทุกคนมีสิทธิ์เติบโตอะไรเงี้ย Believe ก็คือ support ตรงนี้ส้มทุกอย่าง ส้มเลยพูดเวลาส้มพูดกับคนที่เข้ามาในทีมส้มก็จะบอกว่าคือมันสามารถขายได้เลยว่าแบบสำนักงานเราอ่ะมันดีอย่างนี้นะอะไรเงี้ยเวลาเข้ามาทุกคนอยากให้ทุกคนแบบมี feel เดียวความรู้สึกเดียวกับที่เราได้รับ
จาก เอฟ เอ จาก เอ็ม ดี อาร์ ที จะได้สิ่งหนึ่งที่ตามมาคือโบนัส ห้า ปี ห้า ล้าน
ค่ะ
และส้มอีกกี่ปีนะครับ
ปีนี้เป็นปีที่สาม
ปีนี้ปีที่สามแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับโบนัส
ใช่ค่ะ
ซี เอ บี ห้า ล้าน
รู้สึกว่าต้องได้รู้สึกไม่เคยไม่ตั้งแต่เข้ามาในโครงการไม่เคยมีวันไหนที่คิดว่าตัวเองจะไม่ได้โบนัสห้าล้านคิดตลอดว่าตัวเองต้องได้โบนัสห้าล้านไม่ว่าวันนี้จะ มีปัญหาอะไรก็ตามนะคะก็จะรู้สึกว่าแบบฉันจะไม่ยอมหยุดเป้าหมายฉันแค่นี้ก็คือยังไงก็ต้องได้เพราะว่าเราเห็นพี่ๆในอาชีพอะเขาได้โบนัสตรงนี้มาแล้วอะมันเป็นแบบจริงๆการเข้าในโครงการเนี่ยโบนัสห้าปีห้าล้านมันเป็นเหมือนโบนัส extra เฉยๆแต่การเข้ามาในอาชีพเนี่ยเชื่อไหมเงินห้าล้านเนี่ยส้มได้มาแล้วจากเอ
อืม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 
ไอเอ มันไม่ต้องรอห้าปีเลยเข้ามาแค่ปีสองปีเนี่ยมันได้มาเกินกว่าห้าล้านแล้วแหละแต่ห้าล้านนั้นมันเป็นเหมือน extra เหมือนเป็นรางวัลใหญ่ตอบแทนเราอะไรเงี้ยที่เราทำงานเหนื่อยทำงานหนักมามันเป็นกำลังใจเนาะแล้วก็มันสามารถเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตเราได้เลยค่ะพี่ตา
อืมดีมากเนอะมันคือเอ็กซ์ตร้าเนอะคือคำนี้ดีเนอะ
ใช่ค่ะให้มองว่าเป็น extra มากกว่า
ห้าล้าน
พูดพูดคิดว่าเนี่ยเนี่ยซ้อมแล้วนะคะว่าจะขึ้นไปรับรางวัลยังไงถ้ารู้ว่าวันไหนจะต้องไปตัดชุดเตรียมไปแล้ว
มันเป็นไปได้จริงๆไหมที่อยากทำงานแค่ห้าปีแล้วสามารถ retirement เลยสำหรับคนรุ่นใหม่ไม่ต้องใช้เวลานาน
ถามว่าเป็นไปได้ไหม มันก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ แต่ขึ้นอยู่ว่าเป้าหมายเราแค่ไหน
อืม
ถ้าแต่สำหรับส้มเป้าหมายส้มมันไม่ได้แค่จบห้าปี เป้าหมายส้มมันไปไกลกว่านั้นเนาะ ส้มมองว่าจริงๆห้าปีในอาชีพนี้มันสามารถ retire ได้ไหม มันได้ ถ้าเกิดว่าเรามันได้หลายแบบ แต่สำหรับส้มอะส้มมองว่าถ้าเรายังมีแรงอะถ้าพี่ต้ามองว่าตัวเองยังสามารถหาเงินได้มากกว่านี้พี่ต้าอยากหยุดไหมคะ
ไม่อยากหยุด
เราก็คงไม่อยากหยุดถ้าเราเราก็จะทำไปจนกว่าเรารู้สึกว่าเราไม่มีแรงนะวันนั้นเราได้สูงสุดเท่าไหร่เราก็คงจะทำต่อไปเรื่อยๆเนาะแต่สำหรับส้มส้มอยากทำมันต่อไปเรื่อยๆ
อืม
เพราะวันนี้เราไม่ได้มองมาแค่เราจะมาเอาเงินห้าล้าน เรามองว่าระยะยาวในอาชีพนี้หรือทุกอย่างที่เราทำในอาชีพนี้ค่ะมันมันส่งผลในอนาคตให้เราไปเรื่อยๆนะวันนี้ถ้ายังหาเงินได้ แสดงว่าทุกวันนี้ส้มทำงานเนี่ยคือส้มกำลังเพิ่มเงินบำนาญให้ตัวเองอยู่ในทุกๆวัน
อืม อืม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 
ถ้าทำห้าปีก็ได้ค่ะบำนาญแต่ถามว่าได้เท่าไหน อาจจะเป็นจุดความพอใจของแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะแต่ความพอใจของส้มส้มรู้สึกว่าส้มยังสามารถทำได้มากกว่านี้ฉะนั้นส้มก็ทำมันต่อไปเรื่อยๆค่ะพี่ตา
อืมอืมอืม แล้วคนรุ่นใหม่บอกว่าอยากแบบอยากทำงานแบบสบายๆอ่ะพี่ส้มแล้วอยากสำเร็จอะได้ไหม
ค่ะใครพูดนะที่บอกว่ามันไม่มีงานง่ายไหนจ่ายใครแพงถูกไหมคะถ้าเกิดว่างานนี้มันง่ายใครๆก็ทำได้มันก็คงไม่ต้องจ้างแพงขนาดนั้นถูกไหมต้องรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ท้าทายแหละแต่มันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีใครทำได้มันมีคนทำได้แสดงว่าเราก็มีโอกาสที่จะทำได้ดังนั้นก็คือพยายามลองนะมันไม่ง่ายหรอกทุกๆอย่างไม่ว่าจะเริ่มไม่ว่าจะงานอะไรก็ตามนะคะเริ่มต้นมันยากเสมอแต่ถ้าเราทำมันจนเรารู้สึก
อ๋อ
เออเราทำมันจนเราคุ้นชินกับมันแล้วเรารู้สึกว่ามี passion กับการทำงานกับมันไปเรื่อยๆค่ะส้มรู้สึกว่ามันมันทำงานด้วยความสุขอะพี่ตามันไม่ได้ทำงานเพราะว่าวันนี้เห็นแค่รายได้นั่นนู่นนี่มันทำงานด้วยความความสุขที่เราอยากทำไปทุกในทุกๆวันอืมมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับส้มมากค่ะทุกวันนี้ส้มว่าคนปัจจุบันอะมองมองนอกเหนือจากรายได้มันคือความสุขในการทำงานซึ่งส้มว่าอาชีพนี้มันเป็นเหมือน
อืม
เริ่มต้นอาจจะไม่ได้ work life balance เนอะมันก็อาจจะต้อง work มากหน่อยก่อนที่จะเป็น work life balance แต่ส้มว่ามันสามารถปรับเปลี่ยนได้ เราสามารถไม่ไม่ได้ fix ว่าเราต้องสแกนลายนิ้วมือเวลาไหนหรืออะไรเงี้ยพี่ตามันมันสามารถ manage ด้วยตัวเองได้ค่ะ
มีน้องถามว่าอยากได้ลูกค้ารายใหญ่บ้างอยากได้ลูกค้า Big Case บ้างต้องเริ่มต้นยังไง
จริงๆ วันนี้เหมือนประชุมพี่เขาก็จะบอกว่ารายใหญ่จะแฝงอยู่ในรายเล็กเสมอส้มก็ไม่ใช่คนรวยนะคะ แต่แค่ส้มว่าในชีวิตเราเนี่ยเราก็คงจะมีโอกาสได้รู้จักคนมีเงินอยู่บ้าง
อืม
ถึงแม้วันนี้เราจะไม่ได้รู้จักคนมีเงินเลย แต่เราก็รู้จักคน คือเราไม่มีใครหรอกที่เราจะไม่รู้จักใครเลยในรอบตัวเราถูกไหมคะ
อืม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 
มันก็ตอบไม่ได้หรอกว่าคนไหนคือลูกค้ารายใหญ่ ถ้าสมมุติว่าเราไปขายคนที่เขาซื้อเบี้ยกับเราได้เยอะๆอย่างเงี้ย เราก็จะอาจมองว่าเขาเป็นลูกค้ารายใหญ่ แต่จริงๆเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนรวยมหาศาล แต่เขาให้ความสำคัญกับตรงนี้ค่ะ ให้ความสำคัญกับการวางแผนอนาคต ความสำคัญกับการวางแผนการเงิน แสดงเนี่ยคนนี้ก็อาจเป็นลูกค้ารายใหญ่เราก็ได้ แต่ขณะที่เราไปเจอเศรษฐีเลย แต่เขากลับไม่ได้ให้ความสำคัญกับตรงนี้เขาไม่ได้มองเห็นคุณค่า เขาก็ไม่ใช่ลูกค้ารายใหญ่ของเราก็ได้ ในเมื่อเขาอาจจะบอกว่าเขาจะซื้อแค่สักหมื่นสองหมื่นหรือเขาอาจจะไม่ซื้อเลย แสดงว่าเขาก็ไม่ใช่ลูกค้ารายใหญ่ ดังนั้นวันนี้ส้มมองว่าลูกค้ารายใหญ่เนี่ยมันมันอยู่ที่ว่าเราไปเจอคนที่เขาเข้าใจสิ่งที่เรานำเสนอหรือว่า mindset ต่อการวางแผนการเงิน หรือการวางแผนการส่งต่อมรดก หรือวางแผนสุขภาพตัวเองยังไง คนนั้นแหละเขาก็อาจจะเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเราในอนาคตได้
ถ้าจะเริ่มต้นเป็น FA Prime สามข้อเลยนะที่ต้องทำหนึ่งสองสามต้องเริ่มยังไงทำอะไรบ้าง
เริ่มต้นนะคะ ส้มว่าเราอาจจะ ส้มเนี่ยเข้ามา เอฟ เอ เนี่ย โดยที่ส้มไม่ได้รู้ข้อมูลรายละเอียดอะไรมากมายหรอก เพราะวันนี้เราไม่ได้เข้าใจในอาชีพในวันที่เราเข้าไปค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าอะสิ่งเนี้ยเราหัวหน้าให้เราเข้าไป แต่ว่าเริ่มต้นนะส้มว่าสิ่งแรกที่เราควรทำนะคือเปิดใจก่อน
อืม
เราต้องเปิดใจกับอาชีพนี้ก่อนว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ มันไม่ใช่ตึงงอคอขายมาสมัยก่อนเนาะ เอฟ เอ Prime เนี่ยส้มส้มกล้าพูดได้เลยนะว่า ในอนาคตมันจะเป็นอาชีพหนึ่งที่สำคัญ ของการเป็น เอฟ เอ เนาะ Financial Advisor เพราะว่าเป็นการวางแผนการเงิน ซึ่งเนี่ยจะคุยตลอดว่าจริงๆระบบของ การศึกษาหรืออะไรเงี้ยควรจะมีระบบเนี้ยเข้าไปสอน เพราะว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนเรามาก สองก็คือนอกจากเปิดใจแล้วส้มว่ามันก็ต้องเหมือนเราพยายาม มองหาเป้าหมายตัวเองก่อน ว่าวันนี้เราเป้าหมายเราเป็นยังไง แล้วก็งานไหนที่มันตอบโจทย์ อาชีพไหนที่มันสามารถทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งสำหรับส้มอาชีพนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะคะ แล้วก็ทำให้ส้มถึงเป้าหมายได้ แล้วก็สามก็อาจจะต้องเอ่อทักเข้ามานะคะ <laughs> Believe นะคะ พร้อมรับ เอฟ เอ นะคะ ก็คือจริงๆส้มว่าระบบหลังบ้านที่ support ค่อนข้างเป็นระบบที่เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือน ช่วยเราในหลาย ๆ เรื่อง ซึ่งสำนักงานเราค่ะ Believe ก็ส้มว่า support มาก จริงๆสำนักงานอีกหลายสำนักงานก็ก็ดีนะคะ แต่ว่าถ้าถ้าวันนี้ถ้าเราถ้าเราได้เห็นคลิปนี้เนาะมันก็เหมือนบุญสัมพันธ์เรา
อืม
อาจจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันเพราะว่าการที่เราเข้ามาแบบเข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าได้ดูจนจบมาถึงตรงนี้อะ
อืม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 
ส้มมองว่าแสดงว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันแล้วล่ะจะได้ร่วมงานกันอยู่ในสำนักงานเดียวกันก็ได้ค่ะพี่ต้า
อืม อ่าอยากฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังเริ่มต้นในอาชีพ
จริงๆส้มว่าการเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งยากเสมอค่ะ ไม่มีการเริ่มต้นไหนที่ง่าย ไม่ว่าจะเริ่มต้นเข้าเรียน เริ่มต้นทำงาน หรือแม้แต่เริ่มต้นทำธุรกิจ อาชีพนี้ก็การเริ่มต้นยากเสมอค่ะ แต่ว่าสิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราต้องกล้า กล้าแบบ กล้าเริ่มก่อน มันเป็นแบบมันส้มชอบพูดเนาะ ถ้าไม่เริ่มก็อยู่ที่เดิมตลอดไป ถ้าวันนี้เราไม่เริ่มที่จะทำอะไรใหม่ ๆ เราก็จะได้ผลลัพธ์เดิมๆเนาะ อย่าคาดหวังสิ่งใหม่ๆจากการกระทำแบบเดิมๆอะไรเงี้ย ถ้าวันนี้เราอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ เราก็แค่เริ่มมองหาโอกาสใหม่ๆ มองหาวิธีการใหม่ๆ เพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ อยากให้ทุกคนแบบ ลองเปิดใจเนาะ เหมือนวันที่ส้มเปิดใจกับอาชีพนี้ในวันแรกเนาะ วันนั้นถ้าเราไม่ลองเปิดใจเข้ามาในอาชีพนี้ วันนี้เราก็คงไม่มีโอกาสแบบวันนี้นะคะ ส้มก็เลยอยากให้ทุกคนลองลองถามตัวเองก่อนว่าวันเนี้ยเราอยากให้โอกาสตัวเองหรือยัง ถ้าไม่ได้อยากให้โอกาสตัวเองแล้วก็ลองเข้ามาแบบเขาเรียกว่าอะไรลองเปิดใจกับอาชีพนี้ดูว่าอาชีพนี้มันเป็นยังไงอะคะมันอาจจะไม่ใช่แบบที่เราคิดก็ได้
ขอบคุณส้มมากๆที่มา Believe Cafe ในวันนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วพบกัน อี พี ต่อไปนะครับ
<laughs> บ๊ายบาย